ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลมีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทรตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาดไปตามกระแสแห่งแรงลมมีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่งร้อยปีนะไม่ใช่เอามาทุกวันส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามคลื่นจะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะมีไม่มีโอกาสเลยเป็นไปได้ยากมากพระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวัฏสงสารนี้การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้นน่ะยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้ร้อยปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูกบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ยยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแต